สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปี 67 นะคะ Happy New Year นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีปีที่ดีนะคะ ปีนี้มีหลายท่านนะคะที่เป็นโหราศาสตร์ทำนายว่าดวงดีทุกราศี แค่ว่าใครดีมากดีน้อยเท่านั้นเอง ก็ดีใจกับทั้ง 12 ราศีด้วยนะคะ เราเดินทางมาถึงชาวมีนกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทย ดวงในวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่น มีคนคุย มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ดูต่อได้เลยนะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวมีนนะคะ กองที่2ตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็เป็นบทสรุปนะ ท้ายสำรับมีไพ่2เหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบ่งเวลานิดนึงนะคะ ให้กับเรื่องของงาน เรื่องของความก้าวหน้า แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตนะคะ ต้องทำ balance ให้ดีนะคะ ช่วงนี้นะ ค่ะ มาดูนะคะ ไพ่ของตัวตนคุณมีนนะคะ มี3เหรียญกลับหัว มี6ถ้วยกลับหัวนะคะ มี5ถ้วย แล้วก็มี9คทาที่ขึ้นมากลับหัว เรื่องความสัมพันธ์ต้องเตือนเลยนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดการสื่อสารอะไรต่างๆ บางทีอาจจะทำให้เข้าใจกันผิดได้นะคะ แล้วก็พลังงาน6ถ้วยกลับหัวเนี่ย ก็หมายถึง คุณอาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆในอดีตระหว่างคุณกับคนรักในแง่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่เคยทำร้ายจิตใจหรือว่าทำอะไรผิดนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็ช่วงเนี้ยไปคิดถึงจุดนั้นก็เลยทำให้เกิดเป็นความทุกข์นะคะ5ถ้วยก็คือรู้สึก ไม่สบายใจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกผิดก็ได้ ถ้าเป็นฝ่ายเราซะเองที่เคยทำอะไรผิดต่อคนรักนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือไม่อยากให้คิดเยอะคิดมากนะ คือถ้าเกิดว่ามันเคยมีอดีตอะไรที่ไม่ดีเนี่ย ควรจะให้อภัยกันนะคะ ไม่ให้อภัยคนรักก็คือให้อภัยตัวเองอะ ถ้าเราเป็นฝ่ายผิด 9คทาที่กลับหัวแต่ท้ายที่สุดน่ะ เมย์ก็มองว่าคุณก็จะ ลด ความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นลง ลดกำแพงในใจลง หรือว่า ทัศนคติที่มันไม่ดีนะคะ ก็จะปรับตัวได้ในที่สุดเนาะ เพราะว่าท้ายสำรับได้2เหรียญ มันก็อาจจะหมายถึงการทำ balance ในความคิดของตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะ คือมันจะมี เหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากอะนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรก ตรงนี้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องรักโดยตรง มันอาจจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับงาน ปัญหาเก่าๆที่มันวนกลับเข้ามาให้เราต้องจัดการ แล้วก็เกิดความเครียดนะคะ แต่ท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จัดการได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งแฟนบ้างนะคะ มีTemperance นะคะ ขึ้นมา มีไพ่สามคทา มี Wheel Fortune แล้วก็ King ถือถ้วยไพ่เขาดีมาก ดีแบบสุดยอดเลยนะคะ Temperance หมายถึงการรักษา balance เหมือนกัน การปรับตัว การแก้ไขปัญหา ถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจพูดคุยกับคนรักได้เลย เขาช่วยคุณได้นะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย เคลียร์กันได้เลยนะคะ แฟนจะ เป็นฝ่ายที่อลุ่มอล่วยนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจกับเราสามคทาหมายถึงการรอคอยอะไรบางอย่างที่มีจุดหมาย แล้วก็ใกล้ที่จะมาถึงนะคะไพ่ Wheel Fortune หมายถึงโชคดีที่เข้ามาจักรวาลส่งพลังงานบวกมาช่วยนะคะ แล้วก็ ไพ่ King ถือถ้วยคือเขาเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณนะ ถ้ามันมีเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ ที่ต้องขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แฟนเขาพร้อมที่จะทำให้แน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยนะ ก็อย่าเก็บเอาความไม่สบายใจเป็นความเครียดของตัวเองคนเดียวแล้วกันนะคะ มีไพ่ The Star นะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัวในบทสรุป เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเยียวยาจิตใจหรือว่าแก้ไขปัญหาบางอย่างนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ก็คือถ้ามีอะไรก็ควรจะเคลียร์กันเลยนะคะสี่ถ้วยไม่ใช่เวลา romance นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีเรื่องไม่สบายใจอยู่หรือว่าคิดมากอยู่นะ แล้วก็มีพลังงานเด็กถือเหรียญที่กลับหัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะสำหรับปัญหาที่คุณต้องเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ แล้วก็ เด็กถือคทากลับหัวต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองเวลาเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เกิดปัญหาในความรักได้นะคะ ยังดีนะที่ไพ่ของคนรักเนี่ยออกมาดีมากนะคะ คือถ้ามีฝ่ายหนึ่งที่ไพ่ไม่ดีและอีกฝ่ายหนึ่งไพ่ดีเนี่ยมันก็จะยังเป็นพลังงานที่ดีอยู่นะคะ ก็จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ต่อไปได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ มันมีไพ่ separation แล้วก็ requited love ขึ้นมา 2 ใบ อันนี้ก็ตอกย้ำพลังงานของไพ่ tarot ในส่วนของคุณเลยนะว่ามีเรื่องไม่สบายใจทำให้ห่างเหินกับคนรักนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหารักโดยตรงหรือไม่ก็ตามเนี่ย ช่วงนี้มันจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ นะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาส่วนตัวแล้วก็ต้องไกลกันนะ อย่างไรก็ตามนะคะไพ่ reconciliation นะคะ ก็หมายถึงถึงแม้จะอยู่ห่างกันนะคะ หรือว่ามีการห่างเหินกันช่วงนี้ แต่ก็จะกลับมาได้ค่ะ มีการปรับความเข้าใจกันได้เลยในช่วงของสัปดาห์แรกนี้นะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาที่จะยืดเยื้อนะคะ เพราะว่าทางฝั่งแฟนเนี่ยพลังงานเป็นบวก แล้วก็พร้อมที่จะเคลียร์ใจนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อเลยค่ะ เป็น Angel Answer นะคะ Listen to your intuition นะคะ you are ready แล้วก็ in the near future คือตอนนี้อยากทำอะไรนะคะลงมือทำได้เลยนะคะ คุณมีความพร้อมทุกด้าน แล้วถ้าเป็นเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับความรักมีความกลุ้มใจอะไรก็เคลียร์ใจได้เลย ไม่ต้องรอเวลานะคะ แล้วก็ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองหรือสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ พลังงาน in the near future ก็หมายถึงเร็วๆนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะลงตัว ทุกปัญหาแก้ไขได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานบวกเข้ามานะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ อ่ะ หล่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไพ่สวยมากนะคะ เป็นนก แล้วก็บินเข้าหา The Sun นะคะ ดวงอาทิตย์นะ Message ก็คือ New Beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่ A new adventure awaits embrace it and live your dreams passionately เขาบอกว่าปีใหม่ต้นปีนะคะ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้คุณยินดีที่จะตอบรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมี passion ให้เป็นเหมือนกับที่ฝันเอาไว้นะคะ ก็เป็นพลังงานบวกที่มอบให้ชาวมีนนะคะ ในช่วงต้นปีแบบนี้นะ รับไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ชอบคำทำนายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ